คลิปการเดินป่าแสนธรรมดากับการไปตั้งแคมป์บนภูเขาตามลำพัง จะแปรเปลี่ยนเป็นความสยองที่คาดไม่ถึง นี่คือเรื่องราวของนักสตรีมสาวคนหนึ่งที่หลงทางไปในป่าสุดประหลาดทางแยกที่ไม่มีวันจบ วิดีโอ และเสียงลึกลับ ความจริงอันน่าขนลุกของคืนนั้นคืออะไรกันแน่ พบกับเรื่องราวในวันนี้ครับ Mockumentary Q BIVOUAC คืนสยองแคมป์กลางป่า อย่าขานรับเสียงครับผมยินดีต้อนรับกลับสู่ซีรีส์เรื่องราวสุดสยองขวัญครับและเรื่องราวความลึกลับครับผมว่าพวกเราเนี่ยก็ห่างหายไปนานพอสมควรครับหลังจากที่เราได้รับรู้เรื่องราวน่าสะพรึงกลัวไปกว่าทั้งหมด 5 คลิปของ Mockumentary Q ครับตั้งแต่เรื่องราววิดีโอต้องคำสาปเสียงลึกลับ ป่าลึกลับ หมอผีบ้านกระจกไปจนถึงเหตุการณ์ประหลาดต่างๆที่ไม่มีคำอธิบายครับแต่ละเรื่องล้วนทิ้งคำถามและความน่าสะพรึงกลัวไว้ในใจของพวกเราทุกคนครับรวมถึงตัวผมเองที่ทำไปเนี่ยก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันครับสำหรับใครที่เพิ่งมาเนี่ยหรือว่าติดตามเข้ามาใหม่เนี่ยผมขอแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของ Mockumentary Q ได้เลยนะครับซึ่งผมก็ได้สร้าง playlist Mockumentary Q ไว้ให้แล้วนะครับสามารถไปติดตามกันได้เลยหรือใครที่สนใจอยากรับชมแบบต้นฉบับก็สามารถไปติดตามได้ที่ช่อง Mockumentary Q ตามชื่อนี้ได้เลยนะครับสนุกกว่าและสยองกว่าที่ผมเล่าแน่นอนครับเพราะทุกเรื่องราวในซีรีส์นี้ล้วนมาจากเหตุการณ์จริงบันทึกจากผู้ที่พบเจอและทิ้งหลักฐานไว้ให้พวกเราได้ดูกันครับบางเรื่องก็อาจจะมีคำอธิบายบางเรื่องก็ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีคำตอบผมก็เวอร์ไปงั้นแหละครับจริงๆเป็น mock ทั้งหมดเลยทำขึ้นเพื่อความสนุกครับอย่าแตกตื่นและช่วงที่ผ่านมาครับผมก็ได้รับข้อความจากหลายคนถามว่าเมื่อไหร่จะมีคลิปใหม่ทำไมหายไปนานเหลือเกินผมต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับที่ทำให้รอครับแต่รู้ไหมครับว่าการหาเรื่องราวที่น่าสนใจน่าเชื่อถือและมีหลักฐานที่ชัดเจนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับแต่วันนี้ผมกลับมาแล้วครับกับคลิปที่ 6 นี้ครับผมกล้ารับรองได้เลยว่ามันจะทำให้คุณต้องคิดทบทวนทุกครั้งที่คุณไปเดินป่าคนเดียวใครเดินป่าสายลุยๆเนี่ยเจอแน่ทุกครั้งที่คิดจะไปตั้งแคมป์กลางป่าเนี่ยหรือแม้กระทั่งทุกครั้งที่จะออกไปผจญภัยห่างไกลผู้คนเพราะบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราพบในความมืดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความเงียบสงบของธรรมชาติครับแต่เป็นบางสิ่งที่เราไม่ควรที่จะพบเจอครับและคลิปในวันนี้ครับ BIVOUAC ครับซึ่งแปลว่าค่ายพักชั่วคราวหรือการตั้งแคมป์ฉุกเฉินเนี่ยมันคือวิดีโอที่ถูกบันทึกโดยสตรีมเมอร์โซเชียลมีเดียคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าคานะเธอเป็นสตรีมเมอร์ออนไลน์ครับที่มีชื่อเสียงในวงการคอนเทนต์เกี่ยวกับกิจกรรมกลางแจ้งมีผู้คนติดตามหลายพันคนคอนเทนต์ของเธอมักจะเป็นการเดินป่าการตั้งแคมป์และการปีนเขาผจญภัยในที่ที่ธรรมชาติครับเธอนั้นมีประสบการณ์ที่ไม่ใช่มือใหม่แต่ในวันนั้นเองครับคานะวางแผนไว้อย่างดีว่าจะไปพักที่กระท่อมบนภูเขาแห่งหนึ่งเธอถ่ายทอดสดเธอคิดว่าเธอจะถ่ายทอดบรรยากาศยามค่ำคืนบนภูเขาให้แฟนๆได้ชมกันพูดคุยกับผู้ติดตามเล่าประสบการณ์และแชร์ความสวยงามของดวงดาวในยามค่ำคืนครับฟังดูเหมือนจะเป็นคอนเทนต์ที่ดูน่าสนุกแล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่ธรรมดาสำหรับเธอครับเพราะเธอนั้นทำมาแล้วหลายครั้งครับก็ไม่เคยมีปัญหาเลยสักครั้ง แต่ในคืนนั้นเองครับสิ่งที่เธอได้พบนั้นไม่ใช่ความสวยงามของธรรมชาติครับไม่ใช่ความเงียบสงบของยามค่ำคืนแต่เป็นบางสิ่งที่เธอไม่เคยจินตนาการเลยว่าจะพบเจอมันครับบางสิ่งที่ทำให้เธอต้องหนีและบางสิ่งที่เธอเพิ่งรู้ว่ามันอยู่ในวิดีโอของเธอมาโดยตลอดครับเมื่อเธอกลับมาดูมันในภายหลังกลับต้องขนลุกอย่างบอกไม่ถูกครับเอาละครับผมก็เกริ่นโม้มานานพอสมควรครับมาเริ่มดูความสยองนี้กันดีกว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับคานะในคืนนั้นและสิ่งที่เธอบันทึกไว้ในกล้องของเธอคืออะไรมาเริ่มต้นความสยองนี้กันได้เลยครับคลิปจะเริ่มต้นด้วยภาพของหญิงสาวคนหนึ่งครับที่กำลังเดินป่าเขาพร้อมกับบันทึกเรื่องราวของตัวเองไปด้วยจะมีเสียงบรรยายพูดขึ้นมาว่าคลิปวิดีโอนี้ถูกบันทึกไว้โดยสตรีมเมอร์คนหนึ่งบนโลกโซเชียลเสียงบรรยายยังคงพูดต่อขึ้นว่าคานะเป็นนักสตรีมออนไลน์ที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับกิจกรรมกลางแจ้งเธอสนใจกิจกรรมกลางแจ้งและนั่นคือคอนเทนต์หลักของเธอในโซเชียลมีเดียของเธอเองครับจากนั้นเราก็เริ่มเห็นภาพจากกล้องของเธอครับเธอกำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดินป่าครับบรรยากาศยังสดใสแสงแดดยังพอมีอยู่ครับเราจะได้เห็นกลุ่มคนที่มาทำกิจกรรมริมน้ำครับที่พวกเขานั้นจะพายเรือกันอย่างสนุกสนานครับดูน่าสนุกจังเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นครับสุดยอดไปเลยที่นี่สวยมากคานะนั้นยังชื่นชมความงามของธรรมชาติรอบตัวครับ
これはSNS での動画配信用に撮影された映像である。アウトドアを趣味とするカナさんは、普段からその様子をSNS に公開していた。きれい。
เสียงบรรยายได้บอกกับเราต่อว่าแผนของเธอคือจะไปพักกระท่อมบนภูเขาและจะถ่ายทอดสดคืนนั้นของเธอให้ทุกคนได้ชมกันแต่สิ่งที่เธอพบนั้นคือเหตุการณ์ประหลาดที่ไม่สามารถบอกได้และตัวหนังสือก็ขึ้นมาว่า BIVOUAC
カナさんはこの先にある山小屋に宿泊し、その様子を動画で配信する予定であった。しかしこの後、道を間違えたことで不気味な体験をすることになる。
การตั้งแคมป์ครับ คานะได้เดินไปตามเชิงเขาที่ดูเหมือนกำลังจะใกล้มืดแล้วครับภายในพื้นที่นั้นดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่หรือเดินผ่านจุดนั้นเลยแม้แต่น้อยครับทำให้การเดินทางนี้มันดูน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูกครับ เธอได้พูดขึ้นว่านี่มันเริ่มมืดแล้วนะเราจะได้เห็นภาพกล้องของเธอท้องฟ้าสีส้มอมม่วงครับที่มันค่อยๆมืดลงเรื่อยๆครับแสงแดดกำลังจะลับขอบฟ้าต้นไม้เริ่มมีเงามืดปกคลุม และแล้วเธอก็ได้พบทางแยก2ทางครับ เธอหยุดยืนอยู่ตรงทางแยกครับ กล้องส่ายไปมาระหว่าง2ทาง เธอกำลังตัดสินใจว่าจะเดินไปทางไหนดี เสียงลมพัดผ่านใบไม้ แสงสลัวทำให้มองเห็นทางนั้นได้ยากมากครับ เธอพูดพึมพำขึ้นว่าบางทีอาจจะทางนี้ เธอเลือกไปทางหนึ่งครับ และเริ่มต้นเดินไปครับ เสียงฝีเท้าของเธอดังขึ้นกรอบแกรบบนพื้นดิน เสียงหายใจเล็กน้อยบอกว่าเธอนั้นเริ่มเหนื่อยแล้วครับ และข้อความก็ปรากฏขึ้นครับ 20 นาทีผ่านไป ภาพเปลี่ยนไปครับ เราเห็นเธอกำลังเดินอยู่บนเส้นทางครับ ท้องฟ้ามืดลงมากขึ้นครับ แทบจะไม่เห็นทางแล้ว และแล้วครับมันก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ ทางแยก2ทางอีกแล้วครับ เธอหยุดยืนครับ กล้องส่ายไปมา ดูเหมือนว่าเธอนั้นกำลังสับสนครับ เธอกลั้นใจเลือกที่จะเลือกเส้นทางและเดินต่อไปครับ แต่นั่นก็ยังไม่จบแค่นั้นครับ ทางแยก 3 ทางครับ เธอหมุนกล้องไปรอบๆ แสดงให้เห็นว่ามีทาง 3 ทางกลางออกไปครับ และแต่ละทางนั้นมืดสนิทไม่สามารถมองเห็นได้ว่าทางนั้นจะนำเธอไปสู่ที่ไหนครับ เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่หงุดหงิดและกังวล โอ้ไม่เอาอีกแล้วนะ เราจะได้เห็นเธอหยิบกล้องโทรศัพท์มือถือขึ้นมาครับ เพื่อที่จะหาความหวัง แต่มือถือนั้นกลับไม่มีสัญญาณเลยแม้แต่น้อยครับ ไม่มีสัญญาณ ไม่มีเน็ต และก็ไม่สามารถติดต่อใครได้เลยครับ จากนั้นเธอได้เลือกที่จะเดินต่อไปยังเส้นทางครับ ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเนินหน้าผา
夜の山は危険である。
เสียงของผู้บรรยายได้บอกขึ้นว่ามันอันตรายที่จะเดินในความมืดบนภูเขาเธอต้องยกเลิกแผนเดิมที่จะไปพักที่กระท่อม
カナさんは日が沈む前に山小屋に到着する予定であったが、諦めざるを得なかった。
ちょっと
เราจะได้ยินเสียงเธอพูดขึ้นว่าตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่ไหนแล้ว
現在地もわからないので、
น้ำเสียงของเธอเริ่มสั่น
今夜はここに
มีความกลัวปะปนอยู่ เธอตัดสินใจแค่คืนนี้เท่านั้นที่ฉันจะนอนที่นี่
しようと思います。
ข้อความจะปรากฏขึ้นบนหน้าจอขึ้นว่า เนื่องจากเธอเตรียมเต็นท์มาสำหรับถ่ายทำด้วย เธอจึงตัดสินใจตั้งแคมป์กลางป่า เราจะได้เห็นภาพของเธอที่กำลังจะตั้งแคมป์ เสียงซิปเปิดกระเป๋าและเสียงผ้าใบเต็นท์ถูกกางออก เธอตั้งเต็นท์ในความมืดใช้แสงไฟฉายส่องทาง เห็นเงาของเธอเคลื่อนไหวไปมา หลังจากตั้งเต็นท์เสร็จเนี่ยเธอได้นั่งลงครับต้มน้ำและดื่มด่ำผมต้องบอกเลยว่านี่มันเหตุการณ์หนังสยองชัดๆเลยครับไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าตัวเองไปเจอแบบนี้จริงๆเนี่ยมันจะน่ากลัวแค่ไหนครับ จากนั้นครับเธอได้หันกล้องขึ้นไปมองยังท้องฟ้าครับแล้วพูดขึ้นว่าดวงจันทร์สวยจังเห็นไหมจุดเล็กๆนั่นคือดวงจันทร์นะตรงนั้นน่ะเธอพยายามชี้ให้เราเห็นครับแต่ความมืดและความไกลดวงจันทร์นั้นมันก็ทำให้เรามองเห็นเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆบนท้องฟ้าครับเธอได้พูดต่อขึ้นว่าบางทีคุณอาจจะมองไม่เห็นแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกยังไงก็ตามนี่ก็อาจจะกลายเป็นประสบการณ์ที่ดีก็ได้นะ
うん。これはこれでいい思い出になるんじゃないですか。
หลังจากที่เธอพูดจบครับเสียงบรรยายจะพูดขึ้นต่อว่าเธอรอในความมืดจนพระอาทิตย์ตกพร้อมกับฟังเพลงไปด้วยเราจะเห็นภาพเธอนอนอยู่ภายในเต็นท์ที่มีแสงไฟเล็กๆส่องสว่างอยู่ครับพร้อมกับหูฟังที่ช่วยให้เธอผ่านพ้นคืนสุดแปลกประหลาดนี้แต่คืนอันเงียบสงบของเธอนั้นกำลังจะถูกรบกวนโดยบางอย่างในไม่ช้าครับ
かなさんはダウンロードをしていた音楽を聴きながら日の出を待つことにした。しかし、それも予定通りにはいかなかった。
เสียงบางอย่างที่ดูเหมือนว่าเสียงหินกระทบกันนั้นดังขึ้นเธอฉุดตัวเองลุกขึ้นและไปหาต้นตอของเสียงนั้น เธอหันกล้องไปรอบๆอย่างรวดเร็วฮะ อะไรกัน นี่มันอะไรภาพกองหินและผ้าสีแดงที่มัดกับต้นไม้ปรากฏขึ้นครับ มันไม่ได้อยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกใช่ไหม
ここ。
เธอพูดขึ้นก่อนที่จะมีเสียงดังขึ้นครับ กล้องส่ายไปมา ดูเหมือนว่าเธอจะหนีบางอย่างครับ หนีต้นตอของเสียงผู้ชายที่ดังขึ้น เธอพุ่งตรงไปยังเต็นท์เก็บของอย่างสุดชีวิต คำบรรยายนั้นได้พูดขึ้นว่าเธอรู้สึกแปลกประหลาดกับสถานที่นี้มากจนต้องออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุด
この場所を不気味に感じたカナさんは、テントを片付け、朝まで夜の山をさまよったのだそうだ。
และเดินลงเขาออกไปจากที่นี่ในความมืดมิดครับ และนั่นเป็นสิ่งที่วิดีโอทั้งหมดที่เธอได้บันทึกเอาไว้ครับ ภาพได้ตัดไปที่ช่วงแรกของวิดีโออีกครั้งหนึ่งครับ
後日、映像を確認したカナさんは、
ผู้บรรยายได้บอกกับเราว่า มีส่วนหนึ่งในวิดีโอที่ทำให้เธอนั้นขนลุกเมื่อเธอนั้นกลับมาดูภายหลังครับ
ある箇所で思わず大きな悲鳴を上げてしまったのだという。
มีภาพการเดินป่าในช่วงเย็นนั้นเปิดขึ้น และเสียงประหลาดตรงทางแยกนั้นมันก็ดังขึ้นครับ ทางนี้เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเธอแน่ๆครับ เราจะได้ยินเสียงนั้นอีกครั้งภายในคลิปครับมันเป็นเสียงคล้ายกับเสียงของเธอครับหรือว่ามันเสียงคล้ายกับของผู้ชาย
この声は、カナさんの声とは全く違うものだという。
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่รู้ได้ในทันทีว่ามันมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นแน่นอนครับ
これは一体何者の声であったのだろうか。
น้ำเสียงมันแปลก และมันไม่ใช่เสียงของคานะครับ และข้อความสุดท้ายก็ปรากฏขึ้นมาว่า ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นเสียงของใคร เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ทางนี้และคลิปก็จบลงครับ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคานะในคืนนั้นครับ ผมจะขอเรียบเรียงเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจกันมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ เรื่องราวเนี่ยมันเกิดจากคานะครับออกเดินทางไปตั้งแคมป์บนภูเขาด้วยความตั้งใจที่จะพักแรมที่กระท่อมครับ และสตรีมเมอร์สดๆให้กับแฟนๆได้ชื่นชมบรรยากาศในยามค่ำคืนของบนภูเขานี้ครับ แต่เมื่อความมืดมนมาปกคลุมครับ ทุกอย่างนั้นก็เริ่มผิดปกติครับ เธอได้เจอทางแยกซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ทางแยก2ทาง ทางแยก3ทางเล่ากับว่าเธอนั้นกำลังเดินวนอยู่ในพื้นที่เดิมครับ โทรศัพท์ของเธอก็ไม่มีสัญญาณครับ เธอเริ่มหลงทางอย่างสิ้นเชิง และสุดท้ายก็ต้องตัดสินใจที่จะตั้งแคมป์ฉุกเฉินกลางป่าครับ เธอพยายามมองโลกในแง่บวก พยายามทำให้สถานการณ์นั้นดูไม่แย่มากนะครับ แต่เธอก็ต้องพบกับบางสิ่งที่ทำให้เธอต้องหนีออกมาจากที่นั่นในความมืดมิดครับ เธอไม่บอกชัดเจนครับว่าเธอนั้นเห็นอะไรหรือว่าสิ่งที่เรากำลังดูอยู่นั้นมันคืออะไรกันแน่ครับ แต่มันทำให้เธอกลัวมากพอครับที่จะเดินต่อไปในความมืดมิดนั้นครับ ซึ่งอันตรายกว่าการที่จะตั้งแคมป์อยู่ที่เดิมครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เธอเห็นในคืนนั้นครับ แต่เป็นสิ่งที่เธอค้นพบภายหลังครับ เมื่อเธอกลับมาดูวิดีโอที่บันทึกไว้ครับ เธอได้ยินเสียงของตัวเองที่พูดขึ้นว่า ทางนี้ แต่เธอแน่ใจว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเธอครับ แต่ตอนที่ผมฟังเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าเสียงมันไม่เหมือนผู้หญิงสักเท่าไหร่ครับ ออกแนวไปในโทนของทุ้มๆเหมือนของผู้ชายครับ แต่เธอแน่ใจว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเธออย่างแน่นอนครับ มันคล้ายเสียงของเธอ แต่ก็ไม่ใช่ครับ มันเป็นบางสิ่งที่พยายามเลียนแบบเสียงของเธอ บางสิ่งที่พยายามจะนำทาง หรือบางสิ่งที่อาจจะพยายามหลอกล่อเธอ ให้ไปในทิศทางที่มันต้องการครับ และสิ่งนั้นอยู่ในวิดีโอนี้มาโดยตลอดครับ อยู่ใกล้เธอ โดยที่เธอไม่รู้ตัวเลยว่ามีอะไรอยู่กับเธอณที่แห่งนั้นครับ จนกระทั่งเธอกลับมาดูวิดีโอภายหลังและได้ยินเสียงนั้น และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ หลังจากดูคลิปจบเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะได้สัมผัสความหลอนไปแบบเต็มๆกันแล้ว แต่ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูวิดีโออีกครั้งหนึ่งและดูซ้ำอีกสักนิดเนี่ยจะพบได้ว่ามันได้เพิ่มจินตนาการได้อย่างหลากหลายแบบมากครับ ผมได้สรุปมาแล้วกับ 4 จุดที่น่าสนใจและทฤษฎีที่ซ่อนอยู่ครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกกันได้เลยครับ จุดที่น่าสนใจจุดที่1ครับปรากฏการเดินวนบนภูเขาครับ สิ่งแรกที่น่าสนใจเลยก็คือการที่คานะเจอทางแยกซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ในเวลาเพียง 20 นาทีครับ เธอเจอทางแยก 2 ทาง แล้วก็อีก 2 ทาง จากนั้นก็อีก 3 ทางครับ ปรากฏการณ์นี้มันมีการบันทึกไว้ในเรื่องเล่าของนักเดินป่าหลายคนทั่วโลกเลยครับ บางคนเรียกมันว่า Forest Loop ครับ หรือว่า Mountain Spiral ครับ ที่ผู้คนเนี่ยรายงานว่าพวกเขาจะเดินวนไปเรื่อยๆ และจะกลับมาจุดเดิมเสมอซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ มีทฤษฎีหลายอย่างครับที่พยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้ครับ บางคนบอกว่าเพราะความสับสนของสมองในความมืด บางคนก็บอกว่าเป็นแม่เหล็กธรรมชาติที่รบกวนทิศทางการเดินครับ แต่บางคนเชื่อว่ามันเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติที่พยายามทำให้คนหลงทางครับ แต่คำถามก็คือคานะเดินวนอยู่เพราะความสับสนของตัวเธอเอง หรือว่ามีบางสิ่งพยายามให้เธอหลงทางกันแน่ครับ ต่อมาครับจุดที่น่าสนใจจุดที่2ครับสิ่งที่ปรากฏขึ้นใกล้เต็นท์ครับ จุดที่2เนี่ยที่มันน่าขนลุกเลยก็คือสิ่งที่คานะพบอยู่ใกล้เต็นท์ของเธอครับ เธอพูดชัดเจนว่านี่มันคืออะไร มันไม่ได้อยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกใช่ไหม ภาพของกองหินและผ้าสีแดงครับที่มัดกับต้นไม้ปรากฏขึ้นครับ แต่ผมต้องบอกก่อนเลยว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทุกคนเห็นเศษผ้าสีแดงนะครับ เศษผ้าสีแดงนั้นเนี่ยจะตกอยู่ตามทางเดินที่คานะเดินอยู่เสมอตามทางแยกครับ ซึ่งผมก็อยากรู้ความหมายของมันเหมือนกันครับว่าไอ้ทั้งเสียงและเศษผ้านั้นมันนำทางเราไปไหนกันแน่ครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในช่วงเวลานั้นกลับเป็นเสียงของใครบางคนที่พูดขึ้นครับ และมันทำให้เธอกลัวมากพอที่จะเก็บของและหนีออกจากที่นั่นในทันทีครับ ซึ่งมันอันตรายกว่าการอยู่กับที่มาก หลายคนคาดเดาไปว่ามันอาจจะเป็นรอยเท้าหรือเงาประหลาด หรือบางทีเป็นบางสิ่งที่เคลื่อนไหวครับ แต่สิ่งที่แน่ใจได้เลยครับว่ามันไม่ควรอยู่ตรงนั้นนั่นคือเสียงที่เกิดขึ้นครับ และมันทำให้นักสตรีมเมอร์ที่มีประสบการณ์อย่างคานะต้องตกใจขนาดนี้เนี่ยคำถามเลยเสียงนั้นเป็นเสียงของใคร ผ้าสีแดงและกองหินนั้นคืออะไรกันแน่ครับ ก็ทิ้งไว้เป็นคำถามที่เราต้องตามสืบกันต่อไปครับ ต่อมาครับจุดที่น่าสนใจจุดที่ 3 ครับ เสียงในป่าครับ นี่คือจุดที่น่ากลัวที่สุดของเรื่องราวนี้ครับ เสียงที่บอกทิศทางว่าทางนี้ที่ปรากฏขึ้นในคลิปของเธอเนี่ยคานะยืนยันว่ามันไม่ใช่เสียงของเธอครับ แต่มันฟังดูคล้ายกับเสียงเธอมาก แต่ผมต้องบอกเลยว่าตอนผมฟังเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนของเธอเท่าไหร่นะครับ มันเหมือนเป็นเสียงผู้ชายซะมากกว่า ปรากฏการณ์นี้มันมีชื่อเรียกด้วยนะครับ มันเป็นคำบอกเล่าของชาวบ้านหลายแห่ง หรือว่าพวกนักปีนเขาเนี่ยบางคนเรียกมันว่า mimic ครับหรือว่า Echo Ghost ครับซึ่งจะมีเรื่องเล่าจากนักเดินป่าหลายคนบอกว่าได้ยินเสียงว่าเพื่อนเรียกชื่อ หรือได้ยินเสียงคนในครอบครัวเรียกชื่อของเขาครับแต่เมื่อเดินไปตามเสียงก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หรือที่แย่กว่า พวกเขาหลงทางลึกเข้าไปในป่ามากยิ่งขึ้นครับคำถามที่น่ากลัวที่สุดเลยครับถ้าคานะตามเสียงนั้นไป เธอจะไปเจออะไรกันแน่ครับและเสียงนั้นพยายามจะพาเธอไปที่ไหนกันแน่ครับจุดที่น่าสนใจจุดสุดท้ายครับเธออาจจะไม่ได้อยู่คนเดียวครับจุดสุดท้ายที่น่าขนลุกที่สุดครับคือความจริงที่ว่าคานะนั้นไม่ได้อยู่คนเดียวในคืนนั้นครับมีบางสิ่งอยู่ที่นั่นด้วยและมันอยู่ใกล้มากพอที่จะถูกบันทึกเสียงลงในกล้องครับมันสังเกตเห็นเธอและมันรู้ว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่มันรู้ว่าเธอกำลังพยายามหาทางและมันพยายามจะสื่อสารกับเธอหรือบางทีมันก็อาจพยายามหลอกล่อเธออยู่ในความมืดนั้นครับแต่ถ้าคิดฉีกๆเลยจริงๆแล้วสิ่งนี้มันอาจจะไม่ใช่ทูตผีปีศาจหรือว่าผีอะไรแบบนั้นครับถ้ามันเป็นคนขึ้นมาล่ะครับที่ตามคานะมาตลอดการเดินป่าคิดดูสิครับมันจะน่ากลัวแค่ไหน stalker ในป่าตอนกลางคืนโอ้โห ครบเซตตลอดเวลาที่เธอนั่งในเต็นท์ครับตลอดเวลาที่เธอเดินในความมืดมันอยู่ที่นั่นครับแต่เธอไม่รู้จนกระทั่งเธอกลับบ้านและได้ยินเสียงภายในคลิปจินตนาการดูสิครับว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหนครับเมื่อคุณนึกว่าคุณอยู่คนเดียวแต่กลับมีบางสิ่งอยู่ใกล้คุณอยู่ตลอดเวลาและคุณไม่รู้ว่ามันคืออะไรไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรและก็ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรคุณได้บ้างครับเมื่อคุณหันไปเจอมันและขอแถมจุดสุดท้ายครับแถมจริงๆอันนี้เป็นเบาะแสที่มาเชื่อมโยงกับคลิปอื่นๆนะครับจุดที่น่าสนใจจุดสุดท้ายครับที่อาจจะทำให้ทุกคนต้องขนลุกครับนั่นคือเรื่องราวนี้มันอาจจะเชื่อมโยงกันครับเมื่อผมเนี่ยลองย้อนดูคลิปอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับผมว่าหลายคนคงสังเกตว่าระหว่างทางที่คานะเดินหลงป่านั้นมันจะมีเศษผ้าสีแดงปรากฏขึ้นอยู่ตามจุดต่างๆครับทั้งพันรอบกิ่งไม้หรือตกอยู่ตามพื้นเนี่ยและไอสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือตอนที่เธอตั้งเต็นท์เสร็จเนี่ยเธอพบว่ามีกิ่งไม้3ก้านพันด้วยผ้าสีแดงและมีกองหินวางรวมกันอยู่หลังเต็นท์ของเธอครับทั้งที่เธอยืนยันว่าตอนแรกมันไม่มีสิ่งนี้ครับนี่มันเหมือนกับพิธีกรรมหรือสัญลักษณ์บอกขอบเขตแดนอะไรบางอย่างครับและจุดนี้เองครับมันนำไปสู่ทฤษฎีที่น่าสนใจว่าป่าแห่งนี้อาจจะเป็นป่าเดียวกันกับสถานที่เกิดเหตุในคดี What the Deceased Left Behind ครับที่เรื่องราวของนาโอโตะชายหนุ่มที่เข้าไปฆ่าตัวตายในป่าครับถ้าทฤษฎีนี้เป็นจริงเนี่ย เสียงผู้ชายปริศนาที่พูดว่าตรงนี้หรือทางนี้เนี่ยที่แทรกเข้ามาในคลิปเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ปีศาจหรือเสียงเลียนแบบธรรมดาครับแต่อาจจะเป็นวิญญาณของผู้ที่เคยมาจบชีวิตที่นี่หรืออาจจะเป็นเสียงของนาโอโตะเองก็เป็นไปได้ครับหรือเขาอาจจะกำลังบอกใบ้อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับเขาหรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคานะก็เป็นไปได้ครับแต่ถึงยังไงเรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวที่แต่งขึ้นครับทฤษฎีต่างๆหรือจุดที่น่าสนใจนั้นก็เป็นเพียงความคิดเห็นผมซะส่วนใหญ่ครับอาจจะมีตกหล่นหรือเข้าใจผิดไปบ้างส่วนไหนก็ฝากเพื่อนๆไปช่วยกันสืบความหลอนกันต่อด้วยนะครับเรื่องราวของคานะจบลงด้วยการที่เธอพาตัวเองออกมาจากความมืดมิดของผืนป่านั้นได้สำเร็จครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นนะครับผมเชื่อว่าความเงียบงันในใจของเธอนั้นอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับคำถามที่น่าขนลุกไม่ได้อยู่ที่ว่าเธอเจออะไรครับแต่อยู่ที่ว่าสิ่งที่เธอเจอนั้นมันต้องการอะไรจากเธอกันแน่ครับก็นับได้ว่านี่เป็น found footage mockumentary ครับปริศนาการเดินป่าของคานะตอนนี้มันก็เริ่มเชื่อมโยงกันกับคดีอื่นครับและมีปริศนามากขึ้นเรื่อยๆครับมันยิ่งเสริมทำให้เรื่องราวยิ่งสยองและได้คิดต่อเป็นเรื่องราวที่สนุกแบบนี้ครับใครที่ชื่นชอบแนว found footage พร้อมกับการสืบไปด้วยก็ไม่ควรพลาดอีกเรื่องนึงเลยทีเดียวครับเรื่องราวนี้ได้สร้างความบันเทิงครับทิ้งเบาะแสในบางมุมให้สังเกตและเรื่องราวที่เหนือความคาดหมายครับเรื่องราวได้ปล่อยให้ผู้ชมได้ตีความในรูปแบบต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิดีโอเสียงประหลาดป่าที่วกวนและปริศนาอีกมากมายครับ Mockumentary ชุดนี้ได้ให้ทุกคนได้ตีความกันเองอย่างเปิดกว้างครับ BIVOUAC เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมากครับที่ใช้องค์ประกอบการเล่าเรื่องธรรมดาการเดินป่าในกลางคืนเนี่ยแต่กลับเล่นกับภาพและบวกกับปริศนาเข้าไปเนี่ยทำให้มันสนุกกับการขบคิดอย่างไม่รู้จบครับและแน่นอนว่ายังมีคลิปตอนต่ออีกหลายตอนเลยครับที่จะได้วิเคราะห์และตีความกันไปเองว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับเสียงของเธอที่ได้ยินในป่านั้นคืออะไรและป่านี้ใช่ป่าที่นาโอโตะนั้นฆ่าตัวตายหรือเปล่าทุกเหตุการณ์สุดหลอนที่อธิบายไม่ได้กำลังเกิดขึ้นอย่างช้าๆวิดีโอเสียงลึกลับและป่าประหลาดความจริงกับปริศนานี้คืออะไรกันแน่โปรดติดตามเรื่องราวตอนต่อไปของซีรีส์นี้กันด้วยนะครับขอบคุณที่แวะเข้ามาฟังเรื่องราวต่างๆที่ช่องเล็กๆของพวกเรานะครับที่ชอบพูดคุยสามารถพูดคุยหรือแนะนำเรื่องราวต่างๆได้ที่ในช่อง iTalk ได้เลยนะครับเพราะการพูดคุยเป็นเรื่องที่สนุกและก่อนจากลาไปเพื่อนล่ะครับคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ BIVOUAC กันบ้างเพื่อนๆชอบเดินป่ากันไหมสามารถพูดคุยได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอไปแพ็คกระเป๋าเพื่อจะไปเดินป่าก่อนนะครับเผื่อจะได้เจอเรื่องราวลึกลับเหมือนคานะบ้างครับสงสัยต้องไปเจอสักหน่อยแล้วไปก่อนนะครับปู